เอ้ากำลังตกครับ
ไงวะ
เอาบักใหญ่เลยปู
พี่น้องไปดิ
เย่
บักไงดิเอา
บักใหญ่เลย
โอ้ย
บักไง
โอ้
นั่นน่ะ
ว่าตัว
นี่เดี๋ยว
อึบ
พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากินถือครับในน้ำครับพี่น้องโอ้โห
นี่โอ้เอา
ไปเลย
ถึง
จะบอกได้ว่างัดตัวใหม่ออกจากกัน เอาขึ้นมาโอ้โห
ว่ากัดคนไหม
ความงามอยู่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีช่องสีเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เขา
อ๋อแดดลมลมตกครับพี่น้องซ้ำแดดท่านในแก่ปะได วันนี้ครับ
แม่แม่แม่ใจนะว่าเช้าอ่ะ
พากัน ออกมาหาอยู่หากินกับพี่น้องบนโอ้คุณพ่อกำนันครับลบโคกใหม่
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
บนแต่งตัวว่าจะไปออกศึกไหมพี่น้องเอ้ย
นี่มาไม้ นี่บ่เคยมาจักเที่ยดอกปีนี้
ขามเขียดครับ
แม่น
ฟ้าบังยุ่มธรรมดกครับแต่
แท่งปลาไหล โอ้ยเนาะ
ซีเมืองบังยุ่มไหมพี่น้องเอ้ย บังยุ่มบังยุ่ม อ่ำเนี่ย
ผสม
ตาบอดลงมึนเตือตี
ไป
ผสมเนี่ยปู
ปะ
มึงน้ำหวาน
เนี่ยเอา
บังยุ่ม
เฮ้ยหวานอีหลีตัวนี้
มึงน้ำหวาน
อ่ำเนี่ยไปหวานนั่นละ
แม่นเหลือ
ไอ้ลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องเมื่อนี้ยินข่าวว่ามีสาปลาไหลพะนะพี่น้องสองหน่วยติดกันพะนะ <laughs> เอาเคยไข่โพเลยสิ
ข่อยว่ายำเนี่ยว่าไงของอมไว้
แม่นแล้ว
เนี่ย
ตัวหมูตัวนี้
ไอ้รู้น้ำกันครับพี่น้องสิมาน้ำมันสิได้บ่ได้อยู่กับทีมงานได้อพี่น้องเอ้ย
ฟ้ากูขับนี่งาม
มื้อนี้ครับมาสองหนุ่มหนึ่งสาวครับมื้อนั้นยากทะละทะลุอยู่พี่น้องเอ้ย
สองคน ละ
เบ้อ
พวกขับนี่งามเลย
ไปก่อน
จักกล้องกิตติมศักดิ์เข้าอันไปประชุม
งัว
มาทันมา
อสม งัวคือเลี้ยวเบื้องหน้าเฮาคักแต่
เอ้ามันก็บ่เคยเห็นเฮาเนาะ
เอาคือว่าจั่งซั้น
คนเต็มหน้าเต็มทาเรียนเป็นห้อง
บ่เคยเห็นเฮาดีเด้
โอ้ยไม่เคยเห็นเลยเนาะห้องบ่มาเกี่ย
เออ ว่าเผื่อมันว่าบ่แม่นเจ้าของที่ไล่บี้อยู่เปียง
กลุ่มแท่งคนดีๆเขาไม่ได้แท่งขึ้น
เป็นหยังดอกหลายเอ้ยมาก
อันขอยบ่คิดยากนำดอกหาลามาเจ้าสิเห็นปวดขี้ปวดเหี่ยวเจ้าสิแก้ยากซั่นดอก
ท่านบ่สิ
นี่ล่ะพี่น้อง
มาบัดนี้ลองเบิ่ง
หมายของเฮาครับ แต่ว่าหันมีทำนี่ก็คิดว่าบ่เกินความสง่า
สง่าโอ้ยปากเนาะ สามารถรถแหม
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันลาโพดเด้อทางมาไกลเอาขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
โอ้ย
หลงทางคือ
หลงทาง
บ้องไปรอบนึงแล้ว
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวบ่เคยมาทางไกลเลยพี่น้องบ่เกินความสง่าดอกว่า ฮะ
อ๋อมัน
เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
มา โอ้พอได้กินเลยอ้อมบ่เนาะ
<laughs> ไป
มา
ถึงความสง่าดวะ
โอ้โหถึงแล้ว
ลองเบิ่งจริตจะเข้าครับพี่น้อง
โอ้
ห้าหมัน
มันเป็นดินเจียนๆไหม เป็นดินทรายไหม
โอ้ยอยู่หด แท่งว่าพี่แม่
เอาน้ำแตกขึ้นต้องอยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย แตกไปแตกมาอยู่นี่
เห็นตัวมันบ่วะติ
แม่น
เอาไม่โค้หน่อยจกเลยเพียงเหรอ
ไม่โคเขียวกันดีปันไดอยู่เป็นหอเดียดอยู่
ยกมันตะผุดละปูข่อยวางสั่นละ
นะ คิว
โน่นนั่นน่ะเห็นบ่
นั่น แตกมาพี่แล้ว
ไปเรื่อยๆเหรอ
แตกมาพี่แล้ว
เห็นบ่ข่อยแท่งหนีละว่าหั่น
แตกมาพี่แล้วเฮ้ยแตกมาพี่แล้ว
หุ่นแตกไว้พุ่นละปู
เฮ้ยแตกมาพี่แล้ว
แตกไว้พุ่นละ
เอา
ยกเอาตัวไม่โค้หน่อย
ยกเลยยกเลย
แมน เอา
เอามันลงเหรอปู
แตก
เห็นบ่ แตกของพี่เหรอ
เอานี่ไปเรื่อยๆสิ
หามันถอยเหรอ เห็นบ่
มันจะหันมันแตกกว่านี้หรอพี่รุ่นนี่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 เห็นหัวแล้วนี่นี่นี่
ไปพุ่นติ
เออนี่นี่เห็นหัวอยู่นี่แล้วฮะนี่
ตัวเดียวกันบ่คนละตัวติ
จักเห็นหัวขึ้นมานี่แล้วหัน
คือพอจกจก
เห็นไหม เห็นหัวพลอพลอด้วยหัน
พอรอรูปอยู่ติ
โคตรแม่ปู
แม่น เอาพี่ว่ากัน
เกินความสามารถตัว
นี่โคตรน้อยครับนั่นเด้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 
เฮ้ย
นี่
น่าพี่น้อง นะ
ถุงมาใส่
ละ
ตัวนี้ตัวนี้เดียวกันบ่
จักว่า
เมียนเมียนตัวนี้ละ
มาเร็วๆว่าตัวบ่เกินความสามารถตัว
เห็นได้ติ
เนาะหน้าที่ระลึกใจครับพี่น้อง ในน้ำครับในน้ำครับพี่น้อง กำลังคุ้มกันอย่างนี้ครับ
จกซอย
เอา
มันดันนั่น
ว่าตัวตึง
ไงอยู่ดิ
ตัวตึงมันก็ต้อง
มันดันนั่น มันอันนี้ ตีนอยู่
แม่น
หูมันใหญ่อยู่
เอา
เดี๋ยวใจเย็นปู
ตัวตึงมันก็ต้องอยู่นี่
ดินแหนดินแหนดินเหนียวเนาะ
แม่น
จกยากอยู่เด้อ
เอา รอสักครู่รอสักเข้าครับ
เตี้ย
แม่น
โค้งรุ่น200เลยเตี้ย
เอ้ากำลังตกครับพี่น้อง
ไงวะ
ตัวใหญ่เลยปู
บักไงติ
บักใหญ่เลย
เอาบักไงให้ปูนี่เด้อกังกังกะวี่ครับพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวสิเอากังอยู่ปู
มา
เตี้ยตัวใหญ่วะ
เอาฝากกดไลค์แชร์กดติดตาม
สังเกตเบิ่งแล้วมันนั่นแหลมรูไหม
มันดีดแหลมแม่มันกิน
ยาวเลยไหม
เอาปูรักทั้งทีครับ
นี่ล่ะมันดันขาดันตีนข่อย
เตี้ย
เออยสวัสดันแหลมเร็วเลยไหม
บ่มันดันตีนแม่ปู
โอ้เออเออ
กำลังตกลงไปครับพี่น้อง
ก็เลยเอิ้นปูนั่นล่ะ ให้ข่อยน้ำเนี่ย
ไฟยิง
นอกคอกันเนาะ
ไฟยิง
นอกก่อน
หา เจ้าพึ่งฟ้า
ผู้ใดกินหัวผู้ขั้วกินใส่อยู่ติ
จะพึ่งยากกันเว้า
เอาอมอยู่
จัดไป
คือว่ามันใจแล้วว่าแหลมมันนั่นงามดีพี่น้อง
แม่น
ว่ามันใจ
บ่มีผิดหวัง หากำลังจกกำลังง่ายครับพี่น้องรอลุ้นเบิ่งครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับตัวน้อยหรือตัวใหญ่ครับเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมอง
แต่เขาเบิ่นตาเอาละเตี้ย
เอาแล้ว
มันก็บ่ปาก
บ่ปากจังได้อย่าลมมวยปู
ใหญ่อยู่
โอ้ว่าตัว
เลี้ยงอุ้ย
ว่าตัว เลี้ยงอุ้ยหุย
เลี้ยงอุ้ยหุยเลี้ยงอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ย
บึ๊บ
ลงไป นี่
นี่ล่ะมันดันขาข่อย
สองตัวสองเตียบเงี้ยๆงาม
เอานี่ครับมือกันไว้ที่บ่ได้ออกพอดีพระแท่งกันไรต่อไป เอาพี่น้องเอ้ยให้มากินถือครับในน้ำครับพี่น้องผ้าแหลมแหลมผ้าแหลมรูครับพี่น้องเอา
แต่ไว้เด้อ
ที่เป็นตัวใหญ่หรือตัวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
สูสีกันละ
เอาขึ้นมาครับพี่น้อง
ซ้ำๆกันละ
เอา
เอาเอาอยู่บ่วะ
ทีมงานครับพี่น้องมัน
เอาขึ้นกำขึ้นเลยเพียงเอาโยแหลม
มา3 คนครับเอาขึ้นมาแล้ว
อย่าลมมวยกันนะ
โยแหลมโยแหลม
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โ
โอ้
นี่โอ้
ห
เอาขึ้นมาเทิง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 
พี่น้อง
พอ
รวยลายลุงลำเพิ่นครับ
เอา
โอ้โห พวกนะ
เจอของบาทเดียว
เอาหูหนูต้มเสือพอไหวเด้
นี่แล้วพอดีตัวใหญ่ตัวงามเนาะทำนี่เนาะนี่ได้ว่า
แมน
เอาจัง
ได้การครับ เลี้ยงอุ่ยหุยครับโอ้โห
อุ้ยหุยหลุงน้ำเพื่อน
กันคือกัน
เอา
เอา
ซ้ำกันซ้ำกัน
โอ้ยมันเหมือนเพื่อนนั่นเนาะ
เอา เหมือนคือปลาไหลครับ
เอา
เอาปลาตัวนี้สมาหาวแต่ลงไป
เอาถึง
3 แต้มครับพี่น้อง
ว่า
สามเต็มงาม
วันนี้เอา
สวย
จัดไปเรื่อยๆครับหาไปน้ำครับพี่น้อง
ๆเอาละ เดี๋ยวมาแล้ว
ตอนนั้นก็เลี้ยงดีแถวของปู
โสกันไปพร้อม
โอ้เก่ง
ซ้ำกันเลย
ยังก่อเก่งๆเตี๋ย
เก่งตัวไหนคนตัวไล่ๆกันเลยนี่
อยู่นำกันกันย่องกันอยู่นี่ละ
หย่องกันตัว
ก็ได้มีกำลังใจครับพี่น้อง
ห้องว่าหย่องกันไผสิมาหย่องเขา พอได้มีกำลังใจ
นี่แม่ดิ
ขอคนละแค่ได้อพี่น้องเด้อผู้เบิ่งครับผู้ฟังพร้อม
สองแค่สามแค่ก็
สองแค่สามแค่ว่ากันไปเพื่อ
มาดูก็ได้เด้ปุ้ย
แมนติดตาม
เอาเหลืองไปดู
นำต่อไปเด้อพี่น้องเด้อฝาก
ผู้ที่กินก้อนกันอีกรอบหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เอาเจ็บบัดเดียวแหม่
เอามือกล้องขึ้นนั่นมาแท้กว่านั่นเลยแท้น้ำมูแต่ไหม
คันที่มันก็จังสี่แหล้ว
นี่สั่นแหละ
ว่ามันเจ็บลงไปมันได้หลด
แมน
ใครดีเนาะ
อ่ะ
คนก็ไม่อยู่เลือกคนไหน
ฉากนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องมาปุ๋ยยังตีแล้วบ่อุ้ยอุ้ยบุ๊บ
งู
อุ้ยงูพี่น้องเลย้
โอ ย
นะ
ปุ้ยสิแท่ง
ได้แค่เสียวครับ
ว่าตากล้องกัน เฮ้ยขิดต้มด้วยกันเนาะพี่น้อง
โอ้
ว่าสิลงน้ำมูกับท่านในลงดอกพี่น้องตากล้องท่านมา
ตากล้องท่านมา
สิมาบ่มื้อนี้ติ
ตามมาอยู่ประชุมอยู่
ผู้นำ
ไฟยิง
อีกแล้ว
อีกแล้วครับไฟยิงครับ เอาลองมือครับพี่น้อง
อย่าเป่าว่าน้ำ
เอา จัดไป ตัวเงี้ยงามเลยไหมโอ้แหลมลุยวะ
ปูเห็นไป
ถือหัวเต็มๆบ่ต้องห่วง
เห็นไหม เบ้ย
เอาคือขวดไปไหนนั่น
เอา แหลมเข้าไปยังท่านเอาแล้วครับเอา
หางมันข้างพี่
ปานจอบาดาลครับพี่น้องมันมุนหน้ามุนหลังครับพี่น้อง
หมุนใส่หมุนขวาอยู่
บ่ต้องห่วงปูว่ะ
ติดตาม ชมต่อไปครับว่าสิได้บ่ได้สิมาร่วมมันครับตัวนี้ครับพี่น้องเอา
หอดแล้วแต่ปู
ว้า
ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับ
ปูคือว่าหอนหัวมัน
หอดหัวสุดหัวมันอยู่
เจ ใจเย็นกันว่า เอาละครับทีมงานกำลังจบลงไป
รอกันตัวนี้
หุ้ยหุ้ย
ขนาดนี้
ไม่หยัง
เอาเป็นไง
คือดักลงดักลงไปสั่น
มันหูนบ่
ปูมันเลิกเลิก
หูบ่พี่รุ่น
ลัวบอกไง
เมื่อมันเป็นตะลุงครับเสียงรัวไหม
เดี๋ยวล่ะ เอาเอ็มเหลี่ยมนี่
บ่เอากังมาได้เด้อไอ้ปุ้ย
2 นาทีผ่านไปครับ
เดี๋ยวมันก่อน เดี๋ยวเด้อ
เอากัง
ใจเย็นๆอ้าว
โอ้ยโอ้ย ปูดึงมันขึ้นติ
เอาโยโยโยน้ำซอยกันโยโย
สีโยโย่ครับโอ้โห
นี่
ความงาม
เอาละ
สวยสวยสวย
จัดไปครับพี่น้องมือ
ส่งมาบัดนี้
ใสสวย
อ้าวรุ่นนี้ว่าต้องห่วงครับ
รุ่นนี้ของหูหนูได้บัดนี้
นี่ละมองก่อนจะได้หื้อยาอีกบาทนี่เอา
เอา โอ้ย มือดีน้องเอ้ยถุงมือบ่ดีมือนี่
นี่ละความงาม เอาลงไป
เอา
โอ้ลุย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  ลุดลัดเบบน่า
เอา
ลงไป เอาปลายิ่งครับเริ่มสีน้ำน้ำอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เอาปูรุนกำลังครับกำลังแง่กำลังใส่ครับ
เอาโยโยขึ้นมา
หัวเต็มเต็ม
หัวเต็มเต็มโอ้โห
นี่
รุ่นเดียวกันครับพี่น้อง
โอ้
เอ้ยงาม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 
เป็นไดงาม
ขาแตกดูกว่าล่ะ
บ่
อย่านะ
แตกแล้วพื้นนั้นเราทิ่มแล้ว
เจ๊ ห่วยว่าจะ
แน่ใจตัว แน่ใจว่าทิ่ม
มันพื้นว่านเนี่ยตี
นี่พี่น้องหมานครับ
มันเป็นเคล็ดลับตัวผ่านุ่งผ่าแตกมันจังหวะ
นี่เป็นไรครับ
ติ
มันยิ่ง
ไปแตกว่าล่ะ
มันยิ่งแตกที่ว่า
สงสัยเรื่องมันปะนี่
ฮะ มันหมานเรื่อยๆครับ
ตัวสีเตรียมงาม
มันสิแตกอยู่ข่อยบ่กล้าบอกเจ้าสิว่าเด้เนาะ
หุ่นเจ้าของเพิ่นกำลังย่างก่อยๆลงมาครับ โอ้ เพิ่นเอางามให้งัวบ่นี่
เอางัวกินน้ำ
งัวกินน้ำ น้ำให้งัว อ่ะลุยต่อครับ อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ผู้รุ่นว่ามื้อนี้เป็นวันของเล่าวพะนะ เอาเออเฮ้ยฝ่ายิ่งครับพี่น้อง
กัดคนกัดคน
อย่าอย่าอย่า
เอาจับไปก่อนจับไปก่อน มาพี่
มาพี่แม่พี่น้องเอ้ย
ว่าปากน้อยเสียนี่
เอาเอา
เอากัดคนดิพอดี
เอา เอา
เอา
เอา มาเข้าไป
เอา
เอา
นี่ไง
นานโอ้ถุงถุงเอาถุงถุงถุงขาดถุงขาดโอ้มันออกหลายตัวแล้วตีพี่รุ่นโอ้ย
มันออกแล้วบ่
ถุงพี่น้องมันออก
ตัวละ
โอ้
ออกละติปู
เจ้าเดียว
มันออกกะตี
หุ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
ถุงขาดครับพี่น้อง
เขาได้ยักตัวแล้ว
สี่หาโตหันนี่เด้
โอ้ยมันออกหลายตัวแล้วตีคือยังจุ่มน้ำเสยอยู่
เว้ย
3 4 5
โอ้มันถ้าหลวกถ้าหลวกหกตัวกับน้อยๆไหม
หก
โอ้ใครอยู่มันก็แตกมันหันนี่ละ
ถุงขาดพี่น้องเอ้ย
มาเด้อคนเอ้ย
อย่ามันตีเสียใกล้ไม่ใครเนาะเจ้านี่นี่แหละผู้ใดผู้ใดปั๊บปั๊บที เอาถุงมันขาดพี่น้อง
ว่าเจ้าเสียงข่อยที่ปูอยู่ว่าดิติ เบาปุ๋ย อดบ่ได้อดบ่ล้นทนบ่ได้ เห็นจุลิพรได้ดูอะไรห้วยเมื่อน่ะข่อยตัวผู้หนึงเพิ่นว่า
เพิ่นเหยียบได้มั้ง
เย้เหยียบติ
เหยียบทางไหนบุ
โอ้นี่หูมัน
โอ้ย ย้อนละกัน เอาเบาปุ๋ยลองความสามารถเบิ่งนางเพิ่นสิหมานบ่มื้อนี้ มาเด้อแม่น้องเอ้ย หมู่ขึ้นฮอดขึ้นถึงอยู่เด้อ
มาเร็วๆเด้อติ
มาเด้อ
บัดนี้ปาดปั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 ด นั่นโทรมาพอดีเอาไปรับในจุลิพร
นำไปอีกครับ วันนี้เป็นไฟไส้ครับพี่น้อง
โตหันนี่อยู่เบิ่ง
เอาเปลี่ยนกันเสิร์ฟ
กับปูโตปูถือ อย่าหลุมมือเออ
โอ้ยขาดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
เอา
อยู่ปะ
เอาปึ้ง
เอาที่วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวกังมาให้
เอากังกังเดี๋ยวกังกังกังที่ไหนล่ะบัดนี้
เอาแหลมอีก
บ่อยู่ดอกปูบ่อยู่บ่อยู่
ไปทางไหนล่ะ
มันอยู่ไปพุ่นละ
ดูดดูด
มันอยู่รอหางมัน ถึงน้อยเดียว
เสียดายแต่พี่น้องน้ำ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 
ปลา
เว้ย น้ำน้ำบ่ไปกระไสไกลดอกบ่กล้าเมารถนี้ดอก สั่นแล้ว
แม่นบ่
บ่
เอาน้ำพี่น้อง
หางทางไหนหั่น
หางมันอันอยู่ทางเทิง
หัวเสียบ
ลุยๆไปพุ่นละปู
หัวเสียบลงรางติ
เออมึงส่งเดี๋ยว
ถือส่วนหางติมันหั่น
ท่อนหาง
โอ้
ตะพอนบ่อยู่
คอยหาเอา บ่ต้องเฝ้า
ที่เป็นตัวรูดว่าหันว่าพี่น้องเอ้ย
บ่ คนละตัว
ตัวไม้ตัวเก่าครับ
ตัวเก่าหลาย ตัวใหม่มันหลาย
แท่งถึงทีนึงมันขาดไหมปัดมึง
เออคันมีห้อย
บาดแผล
ห้อยหนึ่งเนาะ มีสองแผลก็แสดงว่า
แม่นตัวนั้นเนาะ
ตัวนั้น
เสียเหลี่ยมเลยเหรอ
มันลั่นปัด
โอ้ยดินไหม
ถึงไป
เหนียวครับเดี๋ยว
บัว เหนียวครับ
มองนี้มันเหนียวอยู่
รอสักข้าวครับ
เรียนปูก็ต้องฟ้า ไปก็ฟ้าหรอก
โอ้ย โอ้ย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 
ลูกตาล
ตัวนั้นดอกตัวนั้น
คนละตัว
บ่แม่นบ่แม่นรับรองบ่แม่นเลย
คนละตัวคนละตัว
ตัวว่างหันมันไง
หน่อยเขา
ว่าแต่มันถือ
ด้วยฝีมือ
ปูอันนี้แหลมปูเด้ เพราะว่า
ปูเด็ด
ตอนนั้นเขาฝ่าเขาเปลี่ยนแหลม
เปลี่ยนกันติ
อ๋อ
จะแหลมใดเป็นแหลมใดก็ถือได้หมดพี่น้อง
อยู่กับฝีมือ
ทีมงาน
ถือไป
ว่าแม่นแม่นล่ะนี่
ปาดทั่ว
มันกูถือทาบัดนี้
เนี่ยรวมมวยกันวะ
แม่นบ่ แม่นอยู่เด้คืออยู่
วันแมนยุ่นเหรอ
นี่อ๋อ ไปที่ลมมวยไปครับ
อยู่นะ
เอากังมาให้นะ
กัง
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 ที่มันตัวนั้นใกล้นี่เนาะ
ตัวแค่ขาด
เออตัวไปรุ่นถือว่าหัน
นอกกว่า
มันอยู่ใกล้ๆหมองมันตัวละ
เอาลุ้นกันครับพี่น้องแม่นบ่
ไป
แม่ตัวนั้นบ่ เอาเงี้ย
ถอยบ่
ไปเลย
เอาเงี้ยเงี้ยให้หน่อยน้อยเงี้ยน้อยเงี้ยน้อยเงี้ยเงี้ยน้อยน้อยปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห
แม่นบ่
แม่นแม่น
เออ รอหาบ่แม่นปัญญา
แม่น
เอาว่าตัว
ไปกัน
ตัวมันแหลมรูไหม
ง่ายที่สุดครับ
เบิ่งเบิ่ง
น้ำจิ หาพ่อน้ำหาเจอ
มันก็บ่ไปใส่ได้ล่ะ
เออคนแท่งบ่ถือเอง
จนว่ามันขาด
มาลงไปครับ
แม่นมันดินแห้งเนาะ
แมน
จนขาด
ลงไป
มันก็บ่ไปใส่
โอ้โห หมานหมาน
กับดวงกับขักตัวนี่เนาะ
มื้อนี้ครับ ตามสาย
พรมาแห้ง
ตามสายรายงานมาว่า
ไปรุ่นมาซา
ฮะ
บ่ปุ๋ยบ่ทันมา
คือของทางเดียว
แต่ความสง่าตัวนั่น แต่ความสง่าตัว
นั่นมาเลยถือกล่องกันเลยใจหายเลยพี่น้อง
ก็มีความสง่าน้ำมูเนี่ย
จะว่างไว้ก็ได้
ที่ไรก็เลยตัวสองตัวก็ได้อากมูมันนะ
ก็เดี๋ยวบอกน้ำมูได้ไหม
เนี่ย มาแทงปลาไหลนะมูนะเสียง มาแทงปลาไหล นี่แทง
อีกแล้วอีกแล้ว
เนี่ยอุ้ยผักแหลมมาซื้อกระถือกว่านี่ไหมพอตัวไฟยิ่งขึ้นมาแห้งแต่ว่าพี่น้องเอ้ย อุ้ยฝุ่น เสียงหัวหลอกกากากอยู่ฝุ่น มีว่าทางยาสูงสีไฟยิ่งแทงปลาไหล
บ่มีเด้
พี่มีแต่ไฟซ้ายเห็นบ่
มีแต่ไฟซ้ายอย่างเดียวแท่ง
เบ้ยฐานะคักกันบ่ฝนบ่ตกก็แทงได้ ว่ามา กันกากาพี่น้องอ่ะ
กัดขาคน
น่ากัดขาคนนะ
มองอยู่ทางพี่
พี่เจ้าอย่าผ่าแตกดูไปไกลมันเด้อเอาหยัง
กลาง
เอากังไว้เนี่ย
กลางกี่เดี๋ยวได้พี่น้องภาพเคลื่อนไหวจังน้อยครับเป็นยังกี่ อันมื้อนี้ทีมงานมา3คนครับ เอา
เป็นได้ทุกอย่าง
เป็นไหนทุกอย่างเอาไปไหน
เดี๋ยว
จะบอกได้ว่างัดตัวใหม่ออกจากกันนะ
งัดยิงกัน
กำลังลุ้นกันครับพี่น้องเฮ้ยไม่ยังกัดดิ
กัดคนไหม
ห่วยห่วย
เอาทั้งไอ้จุลิพรยกแหลม
เอาขึ้นมาโอ้โห
บ้านกัดคนไหม
ความงามนี่พี่น้อง นี่
น้ำเก่า แหลม
พักแหลมมาสิ ขอตัวทันทีราคาที่ได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า ขาดสิบ่ได้กระซ้ำนกเจ้าบินหนีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจัดไป โอ้ยพอมันหมันเลยพี่น้องตัวซ้ำนี่หมู่อันน่าแสงหมู่เด็กน้อยเขาได้
โอ้ใหญ่กว่านี่
เตี้ยโอ้แสดงว่าเขาเอาบักตะปูไปแล้ว
ลงอยู่นี่แหละ ตั้งแต่ว่าได้ตัวบักง่ายเลยอยู่นี่
บ่
เหยียบคือกันเหยียบ
รวยหลาย
ลายอยู่
โอ้พากันจับหัวตำกันแซ่ซายยังบ่ได้อยู่เตี้ยโอ้
มา
ม่วนขนาด
เตี้ยวันบุญ80,000
โอ้ย
เฮ้ย
มันบุญของไฟล่ะ
เตี้ย
ปุ๊บถีบเลย
มวนกูไปเตี้ย
สายเฮสายห้า
มาเด้อมาเด้อ
ว่าไงว่าซุ่มใหญ่ก็มาหลายแล้วเนาะ
แต่ละกลาง
อันพี่หมูเติมน้ำมันอยู่3-4คันมาท่านฮอดก็มีพะนะเพิ่นว่าซุ่มใหญ่ครับอ่ะเพิ่นสาวบุญเอาศีลเอาท่านเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคนละแชร์2แชร์เด้อพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเด้อสุขุสุขคนครับมา หวยบอกคือสิล่ำไปนาเถอะบุ้ย ไปยิ่งแล้วครับจะเพิ่งไปเบิ่งตัวแทกปลาไหลกันยังเมีย เตี้ยแต่ละงัวหลายตัวขายไปน้ำได้ไหม เอาผ้าแหลมรู้แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องตัวใหญ่บ่ ฮะ
โอ้นั่นมาเอามาลงเด้อ
กำลังไป
โอ้เอางามนี่ละ
เตี้ย
ใส่
โอ้โอ้บ่ต้องโอ้หลุดบ่
นี่เอาปากกลางบ่ เอายมแล้วครับ
หลุดแล้วปู
โอ้คือดัก
หลุดไปแล้ว
โอ้
ยมันสุย นี่ซื้อนี่ซื้อนี่
เอาน้ำ
ซื้อนี่
เอามือขึ้นนี่ล่ะซื้อนี่ซื้อนี่
แล้วปูดิ
แล้วปุ๋ยทางคุณ นำไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับท่ม
สองแผลมันเอาไปยุ่ง
แสดงว่าถือหน่อยเนี่ยเนาะ นำมาจากหน่อยครับพ่อครับ ก็เกินความสามารถของไปได้หรอก
ว่า
นำจังหน่อยครับ
ตึงเลยเอาไปอยู่เลย
จะไปเงืดมันทอด
มินไหม
มันทอดทัดจะไปเงืด
ซ้ำกันนี่ละมั้ง
ตัวมันใหญ่
มันใหญ่อยู่แหม มันรู้อยู่แหม
มันติดส่วนหางมัน
ยังอีก
แม่นเลยติ ไปพุ่นติ
แม่นหยัง
นี่มันยัง
ปลาดุกตัวใหญ่คัก
เอาเนี่ย
มันเอาบ่ได้
เดี๋ยวพี่น้องเอานี่ไปว่างไว้ก่อน แค่คอยเพิ่นครับแล้วเพิ่นสิว่าให้กินน้ำมันยังต่อใหม่
กล้วย
ไม่ยัง
ปลาไหล
แจ้งเกิดได้แล้วพี่น้อง
อย่าป่า
โอ้ย เพิ่นแท่งถือเด้อหลบมวยแล้วเฮา
ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ได้ดังตึบเลย
ตัวใหญ่บอกว่าเพิ่นใหญ่เนี่ย ป้าดใหญ่คักวางสี่แหมเพิ่นยังมีกำลังใจ
ใหญ่อยู่แต่ตีนเหยียบกันข้างไหนเจ็บ
ปวดทั้งตีนเหยียบแตกกันไว้เลยติ
ขึ้นไป
เดี๋ยว
แกขึ้นอยู่นิดเดียว
ใส่กังบ่
อยากได้อยู่
ที่
แต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ต้องใส่
เบิ่งสถานการณ์ก่อน อย่าห้ามลมมวยกันเด้อเพิ่นว่า
บ่ให้เล่าหวานไปเดี๋ยวเมื่อเราสิเปื่อนเราก็สิไปจับกล่องอีก
โอ้
เดี๋ยวมีตู้สีดา
เนี่ยตัวสิ
ฟังเรื่องมีตู้ แค่นี้เปลี่ยนเอาได้เลยมีตู้
ขึ้นเลยเด้
โอ้
เอา งามอยู่ดอก
ใหญ่อยู่ สมผลสมควรอยู่
คนละตัว
คนละตัวคนละตัว เอา เปิดมาแล้วหนึ่งแต้มครับเบ้าปุ๋ย
เอาพี่น้องมานี่ ตัวใหญ่บ่
อันนี้บ้าปุ๋ยได้นี่
ไหนเดี๋ยวมันเสร็จแล้ว
ไอ้ปุ๋ยเราได้ได้นี่
โอ้ผมใหญ่ตัวเบ้าปุ๋ยได้นี่ไหม
น่า
ว่าย่างปุ๋ยได้ว่าตัวใหญ่ๆนี่เด้อเพิ่นน่ะ
เราได้ได้
ใหญ่ตัวนี้ไหม
บัดนี้มือเปื้อนก็เลย บ่ให้เรา
ไปเอาปลาควายดึกให้หน้าแสงเนี่ยเมียบ้านเนี่ย นั่นพี่น้องเลย
พอก็ปลาดุกปลาดุกว่าท่านเราอยู่
ลองแรงๆอยู่พี่น้องเลย
มาแล้ว
บ้าปุ๋ยสองแล้วเด้อ
ลองบ่หน้าแสง ลองมึงบ่
บ่เอาเลย
เจ้เนี่ย
แจ้งว่าถือดอกกัน
เนี่ย
มันบ่แม่นติปูย่ำนี่
บ่เคยแม่นมันได้นี่
เปิดแนวหนึ่งว่าได้ข้ามยาก <laughs> หาข้ามหาหูปลาไหลได้อพี่น้องเอ้ยจะได้คิดไปหลาย
บ่ได้คำยากดอก
งานเนี่ย ทีต่อต่อเบื้องล่มแบบนี้เราหูปลาไหลแม่นบ่
ปูดอก
เตี้ย
เตือนเพิ่นยังบ่ได้คำยาก
จัดไปพี่น้องเอ้ย อ่าน โอ้มือนี้เป็นมือของหลาน
น้ำหนาแท้มื้อนี้แม่ ญาติพายุรุ่นนี่อัน
น่ะจะนับ
เป็นนางยวนเศร้าหมอยู่อย่างไร
เอาคิดเบิ่งพี่น้องได้หลายบ่ได้หลายเราถือค้อนลาดพ่นเจ้าภาพ <laughs> สู้สิคืนเนื้อว่าคืนว่านะ <laughs> เอาเรามาเขียนงวดดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆก็ได้ดอกเพราะว่าเรารูปรออยู่เบิ่งไกลวันโจวันฟ้าพี่น้องเอ้ย ปานพระเอกมิวสิกเอิ้นล่ม
ไปเบิ่งใกล้ๆดอก
ล่มดอกอันเพิ่นย่องเจ้าภาพเพิ่นญาติอัน
อันเอาค้อนเหมาะสิ <laughs>
มันหน่อยเด้อ
อันนี้ก็เป็นผู้ใดดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องกันก็คักแล้วพี่น้อง อ่ะระวังดีๆนะอีดำนี่เมียนทางกลนั่นน่ะ
พวกจักพี่น้องเตี้ย
เออพวกน่ะ
จักพี่จักน้องเนี่ย
วาย
พวกจักพี่เจ้าน้องเรียนรู้ไผรู้มัน
เราเบิ่งเลยแล้วสัตว์หนาคนคน
เออ
คนหนาคนก็
<laughs>
รอเก่งไว้บ่นี่
เอาหยุดเจ้าภาพหามเอาตัว
ก็บ่ผิดบ่
เออจังซี่แล้วเราสิเมียก็เมียรอเราไว้อยู่แล้วหัวกากาอยู่อย่าเพิ่งเมียก็ว่าง บ่าย3 9 นาฬิกายังเมียเบิ่งแท่งปลาไหลกันนะแสง
กันนั้นเขาหมอมาต้มกินเลยโห
แม่นหีบมีแล้ว ดึกตาแกปิ้งปลาไหลสตำหุงแซ่บๆก็ว่าบื้อ
พวกเขาเป็นยัง
แม่นมือบ่ต้องล้างเทิงเหงียเทิงเหงียเห็นเทิงกินเทิงเหงียเขียวบ่เนี่ย
เพิ่นนั่นเคยกินแต่เอาอันไม้แก่
เห็นหีบอ่ะ
มันยังเสียบ
แซ่บตัว กำลังสู่กันต่อไปครับพี่น้อง
เอาไปไว้ที่
เว้าอยู่หั่นล่ะติ
แม่นปลาไหลคือพากันหยุมขี่ฟอยใส่ด้วยนี่
คือได้หลายดิติ
ฮะสิขึ้นกับฟ้าวขึ้นเด้อเจ้าภาพว่าคอดตอกซิวใส่หัวจากบาทเด้อสิว่าเด้อเนาะ เดี๋ยวพี่น้องภาพก็ยังนั่นจักน้อยครับมีมื้อนี้มาบ่หลายคนครับ ว่าสิใส่เจ้าภาพเพิ่นก็บ่คือเพิ่นสิค้อนใส่เอา
มันคือก่อนเลย
เจ้าภาพคือเป็นตะบ่กะ
เออ
ใส่อยู่บ่ติ
งั้นยับเขายับเขาเดี๋ยวเราว่าถือค้อนตอกซิวไว้ ฮะลูกกันโอ้เมื่อพี่น้องลุ้นกันเรื่อยๆครับ
กินน้ำก่อนมากินน้ำก่อนพักยก
อ่ะฝ่ายซ้ายครับพี่น้องบาทนี่ เห็นบ่ บอกไปเว้ามารอไปรอมาเจ้าของหน้าเพิ่นบ่หนีซ้ำนั่นเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่ตัวใหญ่ๆขึ้นก็มันตั้งเก่าขึ้นอยู่นี่ติ
เออ แม่น ฮะสิแม่นงูคือแม่นสิแม่นปลาไหลพี่น้อง
อะไรล่ะ
เนี่ย
ลุ้นกัน
ผมส่งคือเย็นบ่
เอากำลังไหลลงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้คือสีติ่งๆอยู่
ติงอยู่ ก่อยละติง
เนี่ยโอ
นั่นโอ้
้
ย
ยเนาะบ่เกิดเก่าสิเนาะ
เอา ตัวยัง
ตัวนี้ก็ถือเฉยเนาะ
นี่ก็เอาดิ
โอ้ย
กระเตือก
นี่กับปลาไหลคือหมูได้นี่
อ้าวหุ่นขึ้นเลย
ตัวใหญ่อยู่ใส่บัว
เมืองนี่แม่หูบักใหญ่อยู่นี่
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าบักแหลมรูโดดลงไปนี่ล่ะบ่ได้จะค้นพะนะ
แท่ง อันนั้นมันหูบักแบบเขาแท่งมาถึงเลย
ยังมาเล่นเลย
อะไรมันขึ้นมา
ใครอยู่สวยมากมีโฮมแก่มาทางพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ ให้อยู่
ตัวนี้แหลมดูนี่
ไอ้อันเจ้าภาพเพิ่นถือขวดตอกซิวอยู่ในเพียงตี
เป็นได
สองเทีย มันคือเทียนึงหรอวันนี้มันเรียนเลย
ตัวงามบ่
มาอยู่ ทำเก่า มาอีกแล้วเด้พี่น้อง
โอ้ตัวงามอยู่ ปะโถมาแห้งแท
มาแรง
้
มาแรงแซงทางโค้ง
โตโตโต มื้อนี้เป็นวันของเพิ่น
แม่
มื้อไม่ก็เป็นวันของปู่ดอก
โอเคจัดไป
มื้อนี้ให้เพิ่นก่อน
แต่ว่าที่แน่ๆนอกกอคือเก่าพี่น้องน้ำกัน
แต่ว่าเพิ่นเว้าแล้วแทงปลาไหลกันแทงบ่ถือมันท้อๆเด้เนาะ
แม่น
คันแทงถือแล้วมันไปเรื่อยมันไปเรื่อยเด้
เว้ย โว้ว่าเศร้าเป็นตัว
สมุแท่งมาถือกระบอกสูงกัน
ผู้นั้นก็ได้สิได้สองแต้ม อ๋อ คือว่าสมควรได้หลายเติบอยู่ดอกลุยกันอีกน้อยก่อน
ของเพิ่นเมียแล้วเด้อพี่น้อง
ไปแล้ว
แต่ว่าเมียดอกห่อนพะนะ
ว่าสิเอาให้ก็บ่เอานะบ่ข่อยบ่ใครมักมัน
บ่
จังได๋หมู่นี่หมู่แนวหมู่มักตัวนี้แซ่บก็แซ่บเด้ปลาไหลนี่
แท่ง แล้วแท่งอย่างเดียวแต่ว่ากินพะนะแล้วว่า
โอ้แล้วว่า คืนกับผู้อยู่ทางหลังแท่ง
ทั้งแท่งทั้งกินน่ะนะ
โอ้เพิ่นนั่น
แม่น
เตี้ย
อ่ะนำไปนำมาพี่น้องเอ้ย ฟังหิวเขาฟังลาครับ
เริ่มล่า
เริ่มลาเริ่มหิวเขาเข้ามาแล้ว เอามาชมผลงานครับพี่น้องมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่ที่พี่น้องเอ้ย
พวกอยู่
เจ้าของหน้าเพิ่นเมียแบ่งให้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่ มักกันกินครับแต่ว่าเรามักแท่งอย่างเดียวครับ
เพิ่นผู้ว่าติ
แม่น เดี๋ยวจะขู่ครับชมผลงานครับพี่น้องล่างออกจากข้าวกันเด้อพี่น้อง
ไปเฮาเซา ไปล้างอาบ
ฮะพี่น้องล้างแกงล้างขาเรียบร้อยครับ นี่เด้อ
กันเป็นแต่ละเบาเอ้ยต้องลุกเขาแล้วล่ะ
ผลงานของเฮาครับพี่น้อง
จังมาไหม
ผลงานเบ้าปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
ก่อนนะ
นี่เดี๋ยวพูดถุงอ่ะ
เห็นไหม
นี่พี่น้อง บ่หลุดบ่ต่ำกว่า3 โลเลยเนาะ
อีกคุณอู้
ได้อยู่ดอก
มาตำดอก3 โล
ยกเบิ้ง
ได้อยู่ดอก
ก่อน
ได้บ่หลุดอย่างหน่อยบ่
น้องลาได้ไปแล้วสองผู้เดียว
ก่อน มือนี้มือของเพิ่นเด้
ขายอยู่ดอกคุณคุยเด้อมื้อนี้
แม่น
ไปคุยในถอ
ถือว่าได้หลายอยู่นะครับมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ออกหากินถือเลิกถือยามอยู่ ถือว่าบ่ขาดดอก
หันออกมาทางทิศ
3 โลนี่มื้อนี้
ออกมาทิศตะวันตกทางหมาหล่นบ่
ไปคักอยู่
ไปทางใดกับมันคือเก่าล่ะพี่น้อง
เอาเด้อขอบคุณ FC สมองสุวรรณแล้วครับที่ติดตามอิสานบ้านดงน้อยก็ขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงเดินทางขึ้นมาบ้านก็ปลอดภัยหรือว่าสิ
มันหน่อยมันไร
กลับบ้านกลับเมียงกลับลงกรุงเทพกรุงไทยก็แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้ร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนครับมื้อนี้พอรุ่นเบาปุ๋ยแม่น้องวสินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ้มบ่หุบดอกพี่น้อง